อ่า อันนี้เป็น หน้า ตัวเกี่ยวกับประเภทสินค้านะครับ ก็คือหน้านี้ อ่า ประเภทสินค้า นะครับ ทีนี้ปัญหาของมันก็คือ กด บันทึกนะครับ ตัวแรก อ่ะ ผมแก้ อ่ะ ผมแก้ ปึ๊บ มันจะผ่านครับ พอผมจะไปไล่แก้อีกอันนึง มันจะค้าง จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับผม ต้องกด refresh นะครับ แต่ก็มันก็บันทึกอะนะ แล้วเราก็แก้ ปึ๊บ ก็แก้ได้ครับ พอแก้อีกอันหนึ่ง มันก็จะค้างอีกครับ นี่แหละครับปัญหา อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองลบดูมั่งนะครับ ลบปุ๊บ อันแรกจะลบได้ อันที่สองก็จะค้างครับ เป็นแบบเดียวกับ edit เลย นะครับ โอเคนะครับ